สวัสดีครับ วันนี้แม่กี้มารับพี่เปา เร็วนะครับ เนื่องจากว่า ฟ้าร้องแล้วครับ แล้วก็ฝนก็เริ่มปรอยๆนะครับ นี่ครับพี่เปา เขาเดินไปบอกแม่ครูแล้วครับ ว่าเขาจะกลับบ้านก่อน เนี่ยกินยาฆ่าเชื้อนะครับเพื่อนๆโน่น ครับ กินให้หมดไม่ใช่ทีละกระจึกกระจึกกินหมดหลอดหมดสลิงเลย
มัน ดูดไม่ขึ้น
ดูดขึ้นกดแรงๆอ้ำ กดเลยกดเลย
กดไม่ได้
กดเข้าไปนั่นแหละ เก่งมากครับ เขามีสองสลิงนะครับเพื่อนๆชมพูกับรสส้มครับ รสสตรอเบอรี่กับรสส้ม
ส้มไม่อร่อยเลยทั้งสองคือ
โอ้ยโอเคโอ้โอเคเดี๋ยวก็ต้องกินครับ
จะอ้วก
อีกอันนึงครับเร็วๆ ครับเพื่อนๆกินยาฆ่าเชื้อนะครับ กินให้หมด พรุ่งนี้น่าจะหมดพรุ่งนี้ กินครับกินครับเร็วๆพี่เปา ครับโอ้ปรบมือพี่เปาหน่อยครับนี่ครับเส้นนี้ฝนตกหนักครับนี่ ตอนเมื่อกี้มานี่คือนี่แล้ว นี่ครับ
นั่นน่ะหมอก
ความร้อนไม่ใช่ครับความร้อนจากถนนมันขึ้นกับฝน ตก นะครับ
น้ำกับความร้อน
ใช่
ความร้อนอยู่ล้อ
โอเคครับ ไปกินทำมาม่าพี่เปากินนะครับเดี๋ยวไปละครับสวัสดีครับ